สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่า บัญชีให้เป็นแบบส่วนตัวนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างบัญชีที่เป็นแบบส่วนตัวแล้วก็บัญชีที่เราเปิดสาธารณะเลย ถ้าบัญชีที่ไม่ได้ตั้งค่าเป็นส่วนตัวเปิดสาธารณะ บุคคลอื่นๆ สามารถเข้ามาดูโพสต์รูปภาพเราหรือว่าวิดีโอต่างๆ ของเราได้ค่ะ ส่วนสำหรับบัญชีที่เราตั้งเป็นส่วนบุคคล เวลาที่บุคคลอื่นเขาเข้ามาดูที่ หน้าโปรไฟล์เราใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ บัญชีเป็นบัญชีส่วนบุคคลแล้วก็ ไม่สามารถดูรูปภาพหรือว่าวิดีโอที่เราโพสต์ไปได้ค่ะ จะเห็นก็คือตรงนี้นะคะจำนวนโพสต์จำนวนผู้ติดตามแล้วก็จำนวนคนที่เรากำลังติดตามค่ะ แต่ไม่สามารถคลิกเข้าไปดูได้เหมือนกับบัญชีที่เราเปิดสาธารณะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าให้บัญชีเราเป็นส่วนบุคคลเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป IG นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี IG ให้เพื่อนๆมาสังเกตแถบด้านล่าง แล้วก็มาเลือกที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้ก็เลือกตรงนี้นะคะ ในส่วนของหน้านี้ให้เรามาเลือกที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็มาเลือกที่ ความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ มาถึงหน้าความเป็นส่วนตัวเพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ บัญชีส่วนตัวตรงนี้เราเป็นสีเทาก็คือเราปิดไว้ ให้เรามาเปิดบัญชีตรงนี้เป็นบัญชีส่วนตัวนะคะ ก็มาเปิดให้เขาอยู่ด้านขวานะคะ เมื่อเปิดใช่ไหมคะ ระบบ pop-up ก็จะขึ้นมา เปลี่ยนเป็นบัญชีส่วนตัวไหม เฉพาะผู้ติดตามของคุณเท่านั้นที่จะสามารถดูรูปภาพ และวิดีโอของคุณได้ การดำเนินการนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงคนที่สามารถแท็กกล่าวถึงหรือส่งข้อความถึงคุณ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นบัญชีส่วนตัวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเปิดเป็นบัญชีส่วนตัวให้เราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองแบ็กออกไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ เราจะสังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ พอเราตั้งค่าเป็นส่วนตัว เขาจะมีรูปกุญแจอยู่ตรงหน้าชื่อเราอะค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะลองเข้าเป็นอีกบัญชีหนึ่ง เพื่อที่จะเข้ามาดูบัญชีของตรงนี้นะคะ ว่าหลังจากที่เราตั้งค่าเป็นส่วนตัวแล้ว หน้าโปรไฟล์เขาจะเป็นแบบไหน เนี่ยค่ะ เราจะไม่เห็นรูปภาพของเขาแบบเมื่อกี้ใช่ไหมจะขึ้นว่าบัญชีเป็นบัญชีส่วนบุคคล ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปก็ไม่สามารถดูได้นะคะ ว่าผู้ติดตามมีใครมั่งกำลังติดตามใครมั่งอะค่ะ เท่านี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าบัญชีเป็นส่วนบุคคลหรือว่าส่วนตัวของเรานะคะ ไม่ต้องการให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนเรา หรือว่าไม่ใช่ผู้ที่ติดตามเราเห็นนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ